ว่าอยาก
สองการ์ดจอสามศูนย์เก้าศูนย์
นี่ไงมาแล้วมาแล้วได้แล้วช็อตหนึ่ง
เฮ้ย heaven
Enemy spotted A.
ล็อก heaven หน่อยล็อก heaven หน่อยตาย
แม่งวิ่งใส่ยี่เดียว
heaven โดดเอ้ย heaven ตาย
One enemy remaining.
โค้ดโค้ดไอ้สัส
All set up. Teleport's ready.
มึงดูความทะลุดิเฮียกูยิงเข้าแบบ
โอ้นี่ไงมาแล้ว
ทะลุแม่งเลยไม่ตาย
That works.
ได้ปืนใหญ่นะได้
ไอ้บูด็อกบูด็อก
ด็อก
One enemy remaining.
นี่ไงมาแล้วช็อตหนึ่งแล้ว
ด็อกมา
นี่ไงมาแล้ว
Apologize, Suzanne.
อุ้ยหนึ่งต่อสองเลย
เน็ตถอย
Au revoir, Ferro.
ควายเดี๋ยวก็ได้สิ
Better.
Cutting their vision.
Reloading.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไหนเข้ามาขนาดนี้ก็บุกเลยเฮีย
Spike down. C.
I have the spike. Away with
ไม่โดนกูเสียเสียดายว่ะ
That works.
จริงๆเฮ้ยกูก็โดน
They found my trap.
เอ้าระเบิดอยู่กับเทปเหรอ
เออ
Last player standing.
โอ้โหโดนมืดเฮีย
มันยังไม่ยิงเลยเฮีย
ตีซีเฮีย
ว้าว
Enemy spotted.
เฮ้ย
เออ
นี่ไง
ได้เฮีย
นี่ไงรางวัลของกู
Scanning ahead.
ไม่เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวกู
rotate ไหมสองตัวใน site น้อย
เอาไง
รอยเบียร์ก็ได้รอยเบียร์ก็ได้
เร็ว
Take flight.
เน็ตปืนอ่ะ
กูโดนสโมกกูมองไม่เห็น
ปืนอยู่ไหนเน็ตเฉยเอ้า
เอาเอา
ซ้ายเบอร์ซ้ายมี
โอ้โหแม่งไอสัตว์
Eliminated.
กระโดดขึ้นมาเฮียนึกว่า
ปืนอยู่กับเทปอ่ะ
โหลโหล
Spike down A. One enemy remaining.
ตัวเทปอ่าตัวตัวนี้ไม่รู้อ่ะ
I have the spike.
เอ้าไม่มีใครวางเอาไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทระเบิดแล้ว
อีกหกวีเน็ตมีเช็ค
Spike planted. Cover going out.
แล้วกูเช็คไหนอะ
ซีทีก็ได้
มึงดูมึงเช็คทางที่
เค เอฟ ซี ว่ะ
เอ้าเน็ตเช็คในสโมก
เทปป่าวะตรงเทปกูไม่ทันแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย
Sorry, we could not work out our differences.
ปืนใหญ่ด้วยเอาไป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 เอาปืนไป
ที่ระแวงก็ตั้งนานเนี่ยฮะ
มันมันก็บอกอยู่ว่ามัน เอ เอฟ เค เฮียแต่แต่กูนึกว่ามันกวนตีน
เน็ตได้แฟนทอมมา
ดูมันพิมพ์มาดีเฮีย เค เอฟ ซี สัตว์เอ้ยผู้ทุกหิวไก่ดิมาแล้วว่ะไอ้เฮียลูกลูกโม่เริ่มมา
เดินนอก
ฮิวได้ปะ
Reload.
โอ้รีบออกมาทำไมอ่ะ
Spike planted.
คุย
เยอะสมองเลยหมดเลย
มามาตัวนึงมาตัวนึง
ชุบ ชุบชุบชุบ
โอ้ย
กูตายไอ้เหี้ยชุบฟรี
กูจะชุบให้มัน
Last player standing.
อย่าทำเก้าไอ้สัตว์
One enemy remaining.
ง่ายๆเบียร์ทำไม่ได้กูด่าแม่มึงอะเฮ้ย
โป้งล่วงเฮ้ย
There they are.
save กัน eco กันรอยเหี้ยละไอ้สัตว์
เล่นเช็ค heaven ดิ
ไม่มี heaven ไม่มี
Okay, quick break.
เหี้ยมาได้ไงเนี่ย
A short ไปเล่นไปดู long
Revealing area.
Reloading.
กับมือหน่อยดิ
มันมีเช็คนะเว้ย
โอ้ดีว่ะ
มันมีนี่นะเว้ยแท็บซีวางซ้ายวางซ้ายเน็ตไอเทป
โอดินโอดินอ่ะเชี่ยแม่งโอดิน
Reloading.
รอเน็ตเช็คเนี่ยกูรอเน็ตเช็คให้กูเนี่ย
Who's next?
มามา
Deploying drone.
สัตว์เนี่ย
เน็ตเอาตรงสูงเอาตรงสูงตรงสูงลงมายิง
This should do.
ปาตาดักไว้ดิ
ตายปะเอ้า
เช็คซ้ายด้วยเน็ต
ข้างหลังละข้างหลังละ
ถามละ
เหี้ย
น่าจะวางกลับว่ะเหี้ยมันมีวาง
Scanning ahead.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้บี
ลิงบนไว้สัตว์
เฮ้ย
ชิบหายแล้วไอ้เน็ตคบกูด้วยเพื่อน
That works.
มาแล้วมา
Your feet!
คุยเลยตาย
หายเหอะ
เออสวย
โอ้
Trap destroyed.
เน็ตความหวัง
หันลบกันดิ
Spike is down.
ไม่หันลบกันละ
Spike down. One enemy remaining.
โอ้ดินนี่เหี้ย
Last player standing.
เหี้ยระเบิดอยู่ซ้าย
โอ้โห
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
อะไรกูรู้เฉยแล้ว
เหี้ย
Reloading.
เอาไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮีย
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
Enemy down.
อีก
Last player standing.
หลังโผล่
Spike down. C.
โอดินยิง
ซีเล็กซีเล็กเต็มเลย
เฮ้ยใส่บอล
One enemy remaining.
อยู่กับบนท้ายอยู่กับบนท้ายอยู่กับบน
ซีทีซีทีซีที
กูหมุนใส่มันเฉยไอ้เหี้ย
อันนี้รอรอยิง
ถือมีด
กูหลบแฟดไงแล้วกูหมุนเลย
หมุนกูถือมีด
เฮ้ยอันตีอันตีมีอันตีมีอันตี
ลูกก็มายากล
It's a shame I had to die. Thought it might be
ไม่เห็นว่ากูเช็คนะอีกสิบวิมีเช็คนะอีกสิบวิมีเช็ค
Reloading.
เชื่อแล้วโอมมันไม่ทำ
Spike planted.
Blinding.
ไหนวะเนี่ยไอ้เน็ตเนี่ย
Reloading.
เฮ้ยไม่โดนเลยอ่ะซ้ายมีเบียร์
เน็ตเจอ
เฮ้ยร้อยสิบโอ้โลหมดเลย
One enemy remaining.
กูคนนึงกู้กู้
หลังกล้องหลังกล้องเดี๋ยว
ไอ้ที่แปด
Last player
อะไรอ่ะ
standing.
เออสวย
Thank you.
เที่ยงไอ้เที่ยง
มีมีช่องไว้ให้นิดนึงมีช่องไว้นิดนึง
ไอ้ตีจะเข้าโอเมนสมองละทีปเอาให้หมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเจ๊ไปเจ๊วาร์ปได้นี่หว่า
โอ้โหร้อยสี่สิบ
โอเมนนัดเดียวโอเมนนัดเดียว
ร้อยสี่สิบสองสองตัวโลโลโลเอ้ยเฮียเนี่ย
One enemy remaining.
โดนบายเยี่ยม
ทำทำทำไม่ได้แน่นอนเฮ้ยไอ้โบ๊ทออฟ
One enemy remaining.
ไม่ทันไม่ทัน
What's another
แย่พอดีเลย
ไม่ทันไหม
ไม่ทันไม่ทันเกือบเกือบเสร็จอะแต่ไม่ทัน
โอ้โหว่ากูมันจะเข้ามาแล้ว
Off your feet!
โอ้กูตาย
เดี๋ยวเอาแล้วอ่ะโอดีพอแล้ว
แชมเบอร์เจ็ดสิบแปดไอ้เหี้ย
Spike planted.
เดียวจังเลยอ่ะเหี้ย
แชมเบอร์เจ็ดสิบแปดแชมเบอร์เจ็ดสิบแปด
Last player standing.
เน็ตวิ่งไรอ่ะ
One enemy remaining.
เอ้าเอาไปนำเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็มาดีก็มาดี
เท่ไปสัตว์
เนี่ย
มาดีเหี้ยอะไรอยู่อ่ะ
ตึงตึงไง
สโมกปีกกูอยู่พี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้นิด
ระเบิดตรงนี้
กูไปฮิวไม่ได้ว่ะไกลจัดรอแป๊บ
โอ้โหเสียงไอ้สัตว์มองตั้งนานไม่ออกไอ้เหี้ยหันมาล่าง
เอ้าไอ้เหี้ยวาร์ปหนีกูกูจะฮิว
โอเมนหนีไป
One
เออแล้ว
Your duty is not over.
กูเอาไปสั่ง
Reloading.
อ่า
เด็กเอาดิ
เก่งไม่ได้เก่ง
easy easy easy
เฮ้ยคนไทยที่ ห้องอ่ะ
easy easy ไอเทปจัดดิจัดหนักๆนี้เทป
จะไปจะไป
easy easy กระจอก
Defenders win.
ต้องยัดสิ
This was fun. We should do it again.
เออสวยอ่าอ่า
เล่นมือเดียว
เหี้ยไม่ได้เก่ง